สวัสดีครับ มาพบกับรายการ vlog นะครับที่เราทำกันทุกๆรอบนะครับ ก็ประมาณ สอง อาทิตย์เราเจอกันทีนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเรามาทำอะไรกัน เราเตรียมรถไว้เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับ ซึ่งจริงๆที่ Exclusive Motor เนี่ยเราส่งมอบรถแทบทุกวันนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมที่เราใช้ในการส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับ จริงๆก็เป็นมุมถ่ายรูปของโชว์รูมด้วยนะ ก็เรียกว่าเวลาคุณลูกค้ามารับรถก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปพร้อมกันกับทางเซลล์ของเรานะครับที่นี่วันนี้ก็ค่อนข้างพิเศษหน่อยเพราะวันนี้เรามีรถที่ค่อนข้างพิเศษนะครับมาส่งมอบให้กับคุณลูกค้าวันนี้เลยทำ vlog ให้ดูกันเพราะรถคันนี้จริงๆหายากนะตัวนี้เป็นตัว Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง Smart โฉมล่าสุดเลย ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าสภาพป้ายแดงโชว์รูมเลยยังไงอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยวิ่งอยู่แค่ สองร้อย กว่าโลเชื่อไหมคันนี้เนี่ย Exclusive Motor ก็หามาให้คุณลูกค้าได้นะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม วิ่ง สองร้อย กว่าโลจริงๆสภาพกริบมากไม่ต้องแปลกใจคุณลูกค้าเห็นรถแล้วรีบเข้ามาจองแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะปล่อยรถแล้วนะครับรถคันนี้เนี่ยยังอยากให้ดูเลยนะสภาพแบบป้ายแดงจริงเพราะมันวิ่งแค่สองร้อยโลนะเนี่ยภายนอกภายในนะครับเนี่ยดูภายนอกก่อนสวยกริบแบบนี้เลยนะ อันนี้คือตัว Smart เลยนะฮะนี่โฉมปัจจุบันเลยที่ขายในโชว์รูมป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ภายในก็ใหม่เอี่ยมเลยนะคือเปิดมาเนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่เอางี้นะ ใหม่กริบเลย และที่สำคัญวันนี้เรามีนี่ด้วยนี่ให้คุณลูกค้าดูจริงก็ก่อนส่งมอบเราก็จะให้คุณลูกค้าดูตรงนี้เนี่ยก็เป็นหลักฐานการันตีนะฮะให้กับคุณลูกค้าได้รับทราบนะครับว่าที่นี่เรามีการตรวจสภาพนะครับจากบริษัท Goo Inspection ทุกคันที่นี่ตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีคันไหนไม่ตรวจหลายที่บางที่เขาอาจจะแบบมีตรวจคันที่สวยๆอย่างเดียวของเราตรวจทุกคันเพราะเราการันตีว่ารถเราสวยทุกคันจริงๆนะครับอันนี้คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะตัวนี้เป็นบริษัทที่ได้รับมาตรฐาน เจ เอ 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 นะครับของประเทศญี่ปุ่นเลยนะแล้วคน inspector ก็เป็นญี่ปุ่นด้วยวันนี้เราให้คุณลูกค้าได้ดูเลยว่ารถคันนี้เป็นยังไงเนี่ยดูประวัติเขาเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris ทะเบียน สี่ขอไข่พอพาน สองสามสี่ศูนย์ นะนี่เราก็จะเห็นกันนะว่า Toyota Yaris สีขาวปี สองพันยี่สิบสาม ทะเบียนตรงกันนะครับ สี่ขอไข่พอพาน สองสามสี่ศูนย์ เลขไมล์สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลน้อยไหม หาแบบนี้ไม่ได้แล้วนะต้องบอกอย่างนี้นะครับระดับคุณภาพตัวนี้ก็จะให้เห็นนะครับโครงสร้างได้ห้าดาวอันนี้จุดสูงสุดเลยนะภายนอกห้าดาวภายในห้าดาวครบถ้วนหมดนะครับสภาพสวยกริบเลยภายนอกภายในได้ห้าดาวหมดนะครับนี่เราจะมี report รถให้ดูนะครับเนี่ยรถคันนี้มีการตรวจมาก็จะ เป็นเอกสารเรียบร้อยแบบนี้นะครับ มีมาให้คุณลูกค้าได้ดูนี่ หลักฐานเนี่ยเลขไมล์ก็ยังมีระบุให้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ คนตรวจผมให้ดูคนตรวจนิดนึง เป็นญี่ปุ่นนะ อันนี้บอกให้เลย ลายเซ็นเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ ก็อันนี้ให้เห็นนะครับว่าที่นี่มาตรฐานเข้มงวดมากนะครับ นั้นจะซื้อรถมือสองทั้งทีนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องโดนย้อมแมวมาที่ Exclusive Motor ได้เลยนะครับ ที่นี่เราการันตีทุกคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีรถร้อยกว่าคัน ตรวจร้อยกว่าคันทุกคัน ไม่มีคันไหนไม่ตรวจนะครับ น่าจะเป็นโชว์รูมเดียวนะครับในประเทศไทยที่กล้าการันตีแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่โลโก้ตรวจแล้วก็จะมีโลโก้ Goo Inspection แบบนี้ให้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเดี๋ยวเตรียมส่งมอบให้คุณลูกค้า คุณลูกค้ามาถึง ผมคิดว่าน่าจะตื่นเต้นนะ เพราะคุณลูกค้าท่านนี้เนี่ยต้องบอกก่อน บินตรงมาจากนิวซีแลนด์ วันนี้บินตรงมาจากนิวซีแลนด์เพื่อมารับรถคันนี้โดยตรงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแล้วจะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้รู้สึกว่าเออเห็นรถคันนี้จากไหนนะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามารอลูกค้ากัน เดี๋ยวคุณลูกค้ามาเรามาสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันนะครับ
สวัสดีค่ะ เซลปุ้ยนะคะ เซลปุ้ยจาก The Exclusive Motor ค่ะ วันนี้นะคะปุ้ยก็มีส่งมอบรถ หนึ่ง คันค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะขอบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์สุดๆค่ะ เพราะว่าไมล์เพียง สองร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะสำหรับเจ้า Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Smart นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ของปุ้ยคันนี้เขาบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะไมล์แค่ สองร้อย กิโลเมตรจริงๆค่ะ แต่คิดว่าไมล์เนี่ยไฮไลท์แล้วใช่ไหมสิ่งที่ไฮไลท์มากกว่านี้นะคะ ก็คือว่าลูกค้าของปุ้ยท่านนี้นะคะ เดินทางไกลมาจากนิวซีแลนด์เลยค่ะ เพื่อจะมาเจ้ารับรถเจ้า Yaris ของปุ้ยคันนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาสัมภาษณ์ลูกค้าดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีค่ะพี่ตาล
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะรถคันนี้เห็นแล้ว
ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจไหมคะสวยตรงปกไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ตรงปกมากค่ะ
ชอบไหม
ชอบ
ชอบสุดๆเลยนะ
ค่ะ
เหมือนกับที่รูปที่ปุ้ยส่งให้ดูเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ตรงเป๊ะเลยค่ะ
ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมคะแล้วแล้วการบริการของปุ้ยอะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ เยี่ยม <laughs> ประทับใจ
<laughs> บังบังคับหรือเปล่าเนี่ยบังคับพูดหรือเปล่า
<laughs> สวยสวย
ประทับใจ
สวยประทับใจ
รถ รถสวย
รถสวยคนก็สวย
อ๋อ ขอบคุณมากๆค่ะพี่ตาลค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้ากรณีถ้าสมมติว่ามีเพื่อนบ้านละกัน หรือว่าพี่ตาลก็ได้ ถ้าจะซื้อรถอีกคันหนึ่งเนี่ย ยังจะซื้อรถที่ Exclusive Motor ของเราอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะ
แน่นอน
ค่ะ แน่นอนค่ะค่ะ
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะ แล้วเนี้ยเราก็ได้ข่าวว่าพอเพิ่งลงเครื่องมาเนี่ย เดี๋ยวจะต้องขับรถกลับสุรินทร์กันเลย เดินทางประมาณกี่ชั่วโมงคะพี่
ค่ะ
สี่ร้อย กิโลเมตรน่าจะประมาณสัก
สี่ร้อยกิโล ค่ะ
ก็มี แปดเก้า ชั่วโมง
ค่ะ
นะคะ ดังนั้นนะคะ Exclusive Motor ของเรานะคะ ก็มีของสัมมนาคุณนะคะ ให้พี่ตานะคะ และครอบครัวนะคะ ก็คือทะเดนหมอนรองคอไฟฟ้าค่ะไว้ขับไม่ต้องกลัวเมื่อยเลย
ค่ะ
เป็นของสัมมนาคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปุ้ยขอตัวนะคะ พาพี่ตานะคะ เจ้าของรถคันใหม่ไปส่งมอบรถกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เอานะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีทำการส่งมอบตัวรถเนี่ยให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะ Toyota Yaris ตัว หนึ่งจุดสอง Smart รุ่นใหม่ล่าสุดเลย คุณลูกค้าก็อย่างที่เราเห็นนะครับก็ประทับใจทั้งเรื่องของการบริการของพนักงานขายของเรา แล้วก็เน้นย้ำนะครับเพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยตรงตามมาตรฐานเราก็มีการตรวจสอบคุณภาพจาก Goo Inspection ทุกคัน ซึ่งที่นี่รถทุกคันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการผ่านการตรวจจาก Goo Inspection แน่นอนจากของประเทศญี่ปุ่นนะครับตามสโลแกนของเรานี่เลยนะรถใช้แล้วคุณภาพที่คุณมั่นใจ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่หารถอยู่เข้ามาดูรถที่ Exclusive Motor ของเรานะครับการันตีคุณภาพทุกคันนะครับเรามีเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้คุณลูกค้าก่อนส่งมอบรวมถึงการรับประกันสินค้าให้กับลูกค้า หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลนะครับให้คุณลูกค้าด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้อุ่นใจสบายใจได้นะครับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังจะมองหารถใช้แล้วคุณภาพอยู่เข้ามาทดลองขับนะครับที่นี่เรามีให้ทดลองขับด้วยนะครับทดลองขับแล้วก็ดูรถจริงนะครับได้ที่ Exclusive Motor ของเราเปิดบริการทุกวันนะครับเข้ามาดูได้นะครับไม่เว้นวันอาทิตย์นะครับก็ทำการนัดพนักงานขายของเรานะครับก็วันนี้คิดว่าล็อกประมาณนี้นะครับเพื่อให้คุณลูกค้าได้เห็นภาพว่าการการบริการแล้วก็คุณภาพสินค้าของเราอยู่ในระดับไหนนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวมาติดตาม vlog ครั้งต่อไป ในอีกสองอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ